สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำขาหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวนะคะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีขาหมูนะคะ ขิง เหล้า ผักชีโรยหน้า แครอท กระเทียม รากผักชี เต้าเจี้ยว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าทำกันยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ เทขาหมูนะคะ ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆวันนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ ใส่ขิงลงไปนะคะ กระเทียม เต้าเจี้ยวค่ะ รากผักชีลงไปเลยค่ะ ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายนะคะ ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟค่อยๆตุ๋นจน ขาหมูเปื่อยนะคะ ใส่เหล้าขาวนิดนึงนะคะ ค่ะเราหาฝามาปิดเลยค่ะ ตุ๋นประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูค่ะ ค่ะขาหมูเราก็ตุ๋นได้เวลาแล้วนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆอร่อยมากๆค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะเราก็มาตักเสิร์ฟค่ะ น่าทานไหมคะ ขาหมูตุ๋นเต้าเจี้ยวค่ะ จากนั้นเราก็โรยผักชีลงไป เพิ่มความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ไว้เป็นกำลังใจ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ